นะ
ไปศาลาด้วยนะ น้ำประกบก่อน บวงสรวงเนี่ยนะ บวงสรวง บวงสรวงอยู่
มีมีสอง
แต่ แต่แต่แต่
นี่เครื่องบวงสรวงนี่เป็นไง
แต่เราไม่แพ้เราสองวัดเหมือนกัน
จริงป่ะ
แต่โพกระหลงนะ
เออใช่ หัวพ่อจู่โจมเลยเหรอ่ะ
มามาไทยมา ท่านเออสาครมามาตรงมาตรงนี้ เออเออ หาผมอยากจะ เอาภาพนี้ขยาย พร้อมครับหนึ่งสองหนึ่งสอง ครับครับ มีใครจะซ่อมไหมจะถ่ายซ่อมไหม มีใครถ่ายซ่อมไหมไม่มีจะเก็บไปนะ โอเคนะโอเค
ขอถ่าย
อ่ะ
ขอเดี่ยว
อ่า อืม อ่ะ
ก็แต่ต้องยืมไม่ได้ครับ แล้วไป ทิ้งไม่ได้ครับสติ ให้ได้สติเพราะว่าถ้ามาอยู่นี่เราบอกว่าไม่ว่างไม่ว่างก็ไม่ว่าง ต้องทำงาน
Thế thì ban cọp thì làm được tên là
ผมเคยไป
สาธุอ้าวจาน พ่อมา พ่อ ยืนดีกว่าพ่อยืนดีกว่า ยืน โยมปกตินะเหมือนเดิม พ่อยืน ว่ากระหลงอ่ะ กระหลง มาหาตั้งพักตรงอย่างเดี๋ยวจะ ไอ้ คุณอย่าลืมนะถ่ายองค์ประกอบไว้ให้ดีนะ ถ่ายไว้ดีนะไม่มีวัดไหนตั้งแบบนี้นะ โอ้เห็นไหม ผมขาวมาด้วย ขอบคุณมาก ไม่ตลก ขอให้เจริญเจริญนะ สุขได้สมได้อยู่ได้อยู่ได้ นะขอให้ได้ไปถึง นะ อืมเช้าแย้มมาเห็นพูดอะไร อืมเอาไปที่กุฏินะนี่นะ เอาไปที่กุฏินะหลวงปู่นะหลวงปู่ สาธุขอบคุณมาก เดี๋ยวผมรอไปรับแขกข้างล่าง นั่งนั่นก็ได้ ใช่ ขอบคุณมากนะ
อ่า
ได้
คุณมาด้วยกันแล้วจะทิ้งกันนี่เรามันเลือดอะไรเนี่ย
ไป ขยับรถให้หน่อยปิดตูดไว้ไหม
โน่นโน่นพื้นที่อยู่โน่น
บอกแล้วว่า พร้อมกัน
ไป เอาไปที่กุฏิหมดเลยของ เออ ไป โอเคคุณพักผ่อน เอาของไปที่กุฏิด้วยไป
ใช่ปะ
เนี่ยพระ พระเนี่ย เนี่ยพระสงฆ์หมดเลยเนี่ย
ข้างล่างอีกหลายศึก ข้างล่างอีกหลายศึก ผมเราเข้าใจแล้ว
เอาพระเครื่องนั่นก็ร้อนเลย ฝรั่ง สวดได้
<laughs>